คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือวิธีการใช้หัวแปลงกล้องดูดาวนะครับ กับกล้องนิกอนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ตอนคุณสั่งหัวแปลงกล้องดูดาวมานะครับ จะมีอยู่ 3 อุปกรณ์ดังนี้นะครับ 1นะครับ วงแหวนแปลงใส่หัว 1.25 นิ้วนะครับ 2 กระบอกใส่เลนส์กล้องดูดาวนะครับ 3 หัวแปลงใส่กล้องนิกอน D3100 นะครับ อันนี้จะเป็นหัวแปลงนิกอนนะครับ ทีนี้ครับมาเริ่มการประกอบกันก่อนนะครับ การประกอบนะครับมีง่ายๆ ดังนี้นะครับ ไขหัวแปลง 1.25 นิ้ว telescope นะครับ เข้ากับทรงกระบอก 2 นะครับ ขันตัวหัวแปลงกล้องนะครับ โดยที่เอาด้านนี้นะครับ หันออกนะครับ ด้านที่ใส่กล้องหันออก และขันเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ของตัวทรงกระบอกนะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมใช้เป็นเลนส์กล้องดูดาวนะครับ 10 มิลลิเมตรนะครับ บางคนอาจจะใช้ 20 หรือ 40 นะครับ แต่ผมจะใช้ 10 มิลลิเมตรนะครับ ทำการคลายสกรูน็อตตรงนี้ออกนะครับ และทำการใส่ตัวเลนส์กล้องดูดาวลงไปนะครับ ใส่กดให้สนิทนะครับ จากนั้นทำการล็อก หมุนขันแน่นพอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้ให้ทำในห้องที่ ไม่มีฝุ่นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำกลางแจ้งนะครับ ทำการกดตรงนี้เพื่อไขเลนส์ออกนะครับ ตรงนี้ของกล้อง DSLR นะครับ หมุนเลนส์นะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อสุดแล้วให้ดึงออกนะครับ แล้วปล่อยปุ่มได้เลยนะครับ ให้นำฝาครอบเลนส์มาปิดตัวเลนส์ไว้นะครับ จากนั้นนะครับนำตัวนี้นะครับ โดยเอาจุดสีแดงมาไว้ตรงจุดสีขาวแบบนี้นะครับ เมื่อได้ยินเสียงปั๊บนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็นำอันนี้ไปขันใส่กล้องดูดาวนะครับ ยึดให้แน่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทางกล้องนะครับ